สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งสองแปดสาม ตุบ เสียงทึบหนึ่งดังขึ้นเบาๆเป็นผู้นำตระกูลปาร์คที่แข้งขาอ่อนแรงทรุดลงไปนั่งก้นจ้ำเบ้าบนยานบินของมันร่างยังสั่นระริกไปราวลูกนกตกน้ำตอนนี้มันมองจ้องร่างชายหนุ่มชุดม่วงในม่านแสงด้วยสายตาทำราวกับมองเทพเจ้ามันหวาดผวาทั้งกลัวจนหัวใจแทบหยุดเต้น เหล่าระดับสูงๆของตระกูลปาร์คทั้งหลายก็น่าเสียถึงขีดสุดบางคนก็ถึงกับซีดจนหาสีเลือดไม่เจอบ้างก็ยืนขาสั่นพับๆตัวสั่นระริก พระเจ้าช่วย ตระกูลป้าของพวกมันไปล่วงเกินตัวตนระดับนี้ได้ยังไง ตอนนี้เจ้ายังอยากจะตอบว่าทุกสิ่งที่เจ้าไปทำไว้บนโลกเป็นเพราะความหวังดีอยู่อีกไหม ภายใต้สายตาหวาดกลัวของทุกคนต้วนหลิงเทียนเพียงหันไปเหลือบมองเรโนนที่เขาบีบคอยกร่างอยู่พลางถามเสียงเย็น ตั้งแต่ที่ต้วนหลิงเทียนควบคุมเรือรบระดับเหนือชั้นทั้งสามสิบเจ็ดลำได้ง่ายดายราวของเล่นเรโนนก็ตกตะลึงไปด้วยความหวาดกลัว อีกทั้งมันยังตระหนักได้ตั้งแต่วินาทีนั้น ผู้ฝึกตนเบื้องหน้าไม่ใช่ตัวตนที่ตระกูลป้าของพวกมันจะตอแยได้ และตอนนี้พอมาได้เห็นฉากเรื่องราวที่ปรากฏขึ้นในม่านแสงสะท้อน ว่าผู้ฝึกตนเบื้องหน้าทำลายเรือประดับภัยพิบัติที่มีระดับเหนือกว่ายานรบระดับเหนือชั้นของพวกมันถึงสองขั้นได้ง่ายดายเพียงใด ยิ่งไปกว่านั้นภายใต้การระดมยิงเต็มอัตราศึกของเรือรบระดับภัยพิบัติสิบเจ็ดลำอีกฝ่ายไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน มันไม่ใช่คนมันไม่ใช่คนแล้วปีศาจมันต้องเป็นปีศาจแน่ๆเรโนนก็ได้แต่ร่ำร้องในใจอย่างหวาดผวาเสียขวัญมองต้วนหลิงเทียนอีกครั้งสายตาก็ท่วมท้นไปด้วยความหวาดกลัวไร้สิ้นสุด มะไม่ สุดท้ายภายใต้สายตาเย็นชาอันน่ากลัวของต้วนหลิงเทียนเรโนนที่หายใจแทบไม่ออกก็พยายามกล่าวความจริงออกมาอย่างยากลำบากผะผมต้องการยึดครองและควบคุมโลก จากนั้นค่อยทำให้โลกเป็นดาวอาณานิคมของตระกูลปาร์คให้มนุษย์โลกเป็นดั่งสัตว์เลี้ยงและทาสแรงงานให้ตระกูลปาร์คของผมไว้ใช้ประโยชน์ ทันทีที่เรโนนกล่าวตอบออกมาสีหน้าต้วนหลิงเทียนก็ทำราวกับพูดคำว่าแล้วเชียวออกมา อย่างไรก็ตามด้านหลงเจิ้นกัวกับอีกสิบขุนพลถึงกับหน้าเสียไปทันที เพราะหากต้วนหลิงเทียนไม่ปรากฏตัวขึ้นพวกมันจินตนาการออกได้ไม่ยากเลย ว่าอนาคตอันใกล้มนุษย์โลกจะอยู่กันยังไงไม่พ้นต้องตกเป็นทาสอย่างไร้หนทางขัดขืนใช้ชีวิตดั่งหมูในคอก วูบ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  วูบ และพอได้ยินคำตอบของเรโนนคนของตระกูลปาก็ยิ่งน่าเสียไปกันใหญ่หลายคนเริ่มงนเงนไปมาคล้ายจะเป็นลม ถึงแม้พวกมันจะเข้าใจการกระทำของเรโนนก็ตามที เพราะโดยปกติแล้วพวกมันก็มักจะเดินทางไปหาดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตแบบนี้แล้วพยายามครอบงำจนทำให้อีกฝ่ายกลายเป็นทาส อย่างไรก็ตามดาวเคราะห์ที่พวกมันไปยึดปกติก็ไม่มีภูมิหลังยิ่งใหญ่อะไร แต่ตอนนี้พวกมันตระหนักได้ชัดถนัดใจ ดาวเคราะห์นามว่าโลกที่เรโนนไปพบเจอเข้าโดยบังเอิญจริงอยู่ที่ด้อยอารยธรรมทว่ากลับมีผู้ฝึกตนอันทรงพลัง กล่าวได้ว่า คราวนี้เรโนนเตะโดนตอเหล็กเข้าอย่างจัง คุณชายผู้ยิ่งใหญ่ สิ่งที่เรโนนทำเป็นการกระทำตามอำเภอใจของมัน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับตระกูลปาร์คของพวกเราแม้แต่น้อย ขอท่านได้โปรดอย่าลากตระกูลปาร์คของพวกเราเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่นานก็มีระดับสูงของตระกูลปาร์คกดปุ่มกระจายเสียงบนยานบินแล้วรีบพูดออกมาอย่างร้อนใจ ใช่แล้วคุณชาย พวกเราไม่รู้เลยว่าเรโนนมันไปทำอะไรแบบนั้น คุณชายผู้ยิ่งใหญ่ท่านจะทำอะไรกับเรโนนก็เชิญท่านจัดการได้ตามใจ แต่พวกเราหวังให้ท่านปล่อยปละละเว้นตระกูลปาร์คของพวกเราไปสักครั้ง เรียกว่าระดับสูงทั้งหลายของตระกูลปาร์คไม่มีใครยึดถือศักดิ์ศรีอะไรทั้งนั้นเร่งกล่าวร้องขอความเมตตาออกมาจ้าละวัน ผู้นำตระกูลปาร์คแล้วเจ้าหลักว่าไง ต้วนหลิงเทียนไม่ได้สนใจอะไรกับเสียงวิงวอนของระดับสูงตระกูลปาร์คเพียงหันไปมองถามเรลินด้วยรอยยิ้ม คุณชายผู้ยิ่งใหญ่ ด้านเรลินตอนนี้ก็ได้กลับมายืนขึ้นอีกครั้งแล้วแต่อย่างไรขามันก็ยังสั่นไม่หายสองตามองต้วนหลิงเทียนด้วยความซับซ้อนค่อยถอนหายใจตอบว่าถึงสิ่งที่เรโนนทำถึงแม้จะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่เจตนาของมันก็เป็นการทำเพื่อตระกูลปาร์คของพวกเราทั้งหมดเพราะคิดทำประโยชน์ให้ตระกูลปาร์ค ดังนั้นผมปาร์คเรินในฐานะผู้นำตระกูลปาร์ค ขอรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดด้วยชีวิต เรลินกล่าว ผู้นำ หน้าของระดับสูงตระกูลปาร์คเปลี่ยนไปยกใหญ่ พวกมันแทบรอตัดสัมพันธ์กับเรโนนไม่ไหวแล้ว แต่ผู้นำของพวกมันดันพูดทำนองว่าการกระทำของเรโนนเกี่ยวพันถึงตระกูลปาร์ค ผู้นำฉันรู้ว่าพ่อแม่ของเรโนนทำเพื่อเธอไว้มาก อีกทั้งทั้งคู่ยังตายเพราะช่วยเธอแต่อย่าลืมไปว่าเรื่องวันนี้เกี่ยวพันถึงความอยู่รอดและล่มสลายของตระกูลปาร์ค ผู้นำ แกจะลากทั้งตระกูลให้ล่มจมไปพร้อมเรโนนเพราะความเอาแต่ใจของแกไม่ได้ ตอนนี้เองเหล่าระดับสูงตระกูลปาร์คที่มีอายุมากกว่าเรลินก็พากันปิดฝาครอบยานบินให้มิดชิดและกดปุ่มสื่อสารพลางตะคอกเสียงใสๆอย่างไม่เกรงใจหมายเกลี้ยกล่อมให้เรลินเปลี่ยนใจให้ได้ คุณลุง เรโนนที่อึดอัดเพราะหายใจไม่ออกตอนนี้ถึงกับต้องน้ำตาไหลในขณะที่ทุกคนในตระกูลกำลังทอดทิ้งมันอย่างไม่ใยดีแต่ลุงของมันกลับยังคิดปกป้องมันด้วยชีวิตทำให้มันตื้นตันใจจนต้องร้องไห้ออกมา คุณชายทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำไปทั้งหมดเป็นเพราะความเห็นแก่ตัวของผมคนเดียวตระกูลปาร์คไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ สุดท้ายเรโนนก็กัดฟันพูดออกมาราวกับตัดสินใจขั้นเด็ดขาดมันมองกล่าวกับต้วนหลิงเทียนด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวว่า จะฆ่าจะแกงผมก็สุดแล้วแต่ท่านเลย พวกเจ้าลุงกับหลานสองคนนับว่าสนิทสนมกลมเกลียวกันดีจริงๆน่าซาบซึ้งนัก มองไปยังเรโนนกับเรลินที่แลดูจะรักกันมากต้วนหลิงเทียนก็ค่อยๆคลายมือที่กอบกุมลำคอของเรโนนก่อนที่จะใช้พลังหอบหิ้วร่างมันไปไว้บนยานบินของเรลิน หือ เห็นฉากดังกล่าวคนของตระกูลป้าก็พากันสับสนด้วยไม่รู้ว่าผู้ฝึกคนคนนี้คิดจะทำอะไรกันแน่ ฟุบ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  จากนั้นภายใต้สายตาของทุกคนต้วนหลิงเทียนเพียงยกมือขึ้นมาสะบัดออกส่งๆก็เหินร่างออกไปพร้อมหอบหิ้วถังเซี่ยวเซี่ยวหลงเจิ้นกัวและคนอื่นๆมุ่งหน้าไปยังปราสาทหลังใหญ่เบื้องล่างทันที ในขณะเดียวกันเรือรบระดับเหนือชั้นทั้งสามสิบเจ็ดลำที่ลอยล่องอยู่ก็คล้ายมีมือที่มองไม่เห็นหยิบยกพวกมันไปวางเก็บไว้ในฐานใต้ดินอย่างที่พวกมันเคยอยู่ แต่แน่นอนว่าฐานใต้ดินที่ว่าตอนนี้เพดานพังพินาศสภาพด้านในยังเลอะเทอะดูไม่ได้ ตอนนี้ข้ากับเพื่อนๆคิดเป็นอาคันตุกะจากแดนไกลมาเยือนตระกูลปาร์คสักหน่อยผู้นำเรลินมีอะไรขัดข้องหรือเปล่า ในขณะที่เหินร่างพลางหอบหิ้วทุกคนไปหยุดลอยเหนือปราสาท ต้วนหลิงเทียนก็หันกลับไปกล่าวถามเรลินผู้นำตระกูลปาร์คเสียงเรียบ หา เรลินผงะไปวูบหนึ่งหลังจากนั้นมันก็ดึงสติกลับคืนและตระหนักได้ว่าดูเหมือนจะมีหนทางประนีประนอมเรื่องราวแล้วจึงเร่งพยักหน้าราวไก่จิกเม็ดข้าวทันทีไม่มีไม่มีอะไรขัดข้องครับท่านคุณชายผู้ยิ่งใหญ่ลดตัวมาเยือนตระกูลปาร์คของพวกเราแบบนี้ถือเป็นเกียรติของวงตระกูลพวกเราอย่างยิ่ง ไม่นานฉากเรื่องราวความวุ่นวายกลางฟ้าในหน้าจอถ่ายทอดสดก็หายไป เพราะเหล่าระดับสูงของตระกูลปาร์คแห่กันนำยานบินไปลงจอดและเร่งตามกลุ่มต้วนหลิงเทียนเข้าไปในปราสาทหลังมหึมาอันเป็นดั่งเคหสถานหลักของตระกูลปาร์คกันจ้าละวัน เออตกลงนี่มันยังไงกันล่ะเนี่ยไม่ตีกันแล้วเหรอ ดูเหมือนว่าผู้ฝึกตนคนนั้นคิดมอบความเมตตาให้ตระกูลปาร์ค ยังไม่ชัดหรือไงด้วยพลังดั่งเทพเจ้าผู้ฝึกตนคนนั้น ถ้าคิดจะลบตระกูลปาร์คให้หายไปจริงๆก็ง่ายเหมือนล้างก้น เห็นกันอยู่ว่ามันจงใจปล่อยตระกูลปาร์คไปชัดๆจังหวะนี้หลานคนบนดาวลิสเซอร์ที่ดูถ่ายทอดสดอยู่ก็อดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก เพราะพวกมันหลายคนก็วิตกกังวลไม่น้อยว่าผู้ฝึกตนจะทำลายตระกูลปาร์ค ต้องทราบด้วยว่าตระกูลปาร์คอย่างรากลึกในดาวลิสเซอร์มานานกิจการอะไรก็มีมากมายหากผู้ฝึกตนคนนั้นทำลายตระกูลปาร์คจริงๆแล้วคนอื่นๆที่ทำงานในเครือตระกูลปาร์คล่ะถึงตอนนั้นจะมากจะน้อยพวกมันก็ยากจะหลีกเลี่ยงผลกระทบแล้ว เรียกว่าคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับตระกูลปาร์คทั้งหมดล้วนภาวนาให้ตระกูลปาร์คแก้ไขเรื่องราวได้โดยสันติวิธีทั้งนั้น ส่วนอีกด้านต้วนหลิงเทียนถังเซี่ยวเซี่ยวหลงเจิ้นกัวและคนอื่นๆที่ตอนนี้ถูกรายล้อมไปด้วยระดับสูงของตระกูลปาร์คก็ถูกผู้นำตระกูลอย่างเรลินพามายังห้องรับแขกที่ดีที่สุดในปราสาทหลังใหญ่และอีกฝ่ายก็ต้อนรับขับสู้ราวกับทุกคนเป็นพระราชา ต้วนหลิงเทียนก็ไม่แปลกใจอะไรกับวิธีปฏิบัติอย่างดีของอีกฝ่าย บอกตรงๆตอนแรกข้าคิดว่าจะทำลายเรือรบระดับเหนือชั้นของตระกูลปาร์คทั้งหมดรวมถึงข้านักวิทยาศาสตร์ของตระกูลปาร์คทุกคนและปล่อยให้ตระกูลปาร์คของพวกเจ้าวิ่งเต้นดิ้นรนหนีการล่มสลายกันเอาเอง หลังจิบชานสชาติสดชื่นอึกหนึ่งต้วนหลิงเทียนที่นั่งบนโซฟาหรูก็กล่าวออกมาตรงๆ ท่ามกลางความสงบเงียบของผู้คนตระกูลปาร์คที่ยืนแน่นิ่งอย่างเรียบเรียบร้อยร้อย และบอกได้เลยว่าทันทีที่ต้วนหลิงเทียนพูดประโยคนี้จบคำขาของตระกูลปาร์คทุกคนในห้องรับรองแทบจะสูญสิ้นเรี่ยวแรง เพราะหากอีกฝ่ายลงมืออย่างที่พูดจริงถึงแม้ว่าตระกูลปาร์คจะยังไม่ถึงขั้นล่มสลายลงทันทีแต่ทว่าก็เสมือนเหลือแค่เปลือกและหลังจากนั้นในเวลาแค่ไม่นานตระกูลปาร์คก็ไม่พ้นต้องถูกอีกเก้าตระกูลกลืนกินแน่ ท้ายที่สุดแล้วตระกูลปาร์คที่ไร้นักวิทยาศาสตร์กับยานรบก็เหมือนพยัคฆ์ไร้เขี้ยวเล็บ แต่ว่าตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้ว พอต้วนหลิงเทียนเอ่ยประโยคนี้ออกมาคนตระกูลปาร์คพอได้หายใจคล่องคออีกครั้ง และสิ่งที่ข้าจะพูดต่อไปนี้ข้าบอกไว้เลยว่าข้าไม่สนว่าพวกเจ้าจะคิดเห็นอย่างไรและไม่ว่าพวกเจ้าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็เรื่องของพวกเจ้า ภายใต้สายตาของทุกคนในห้องต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาเสียงดังฟังชัดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดไม่อนุญาตให้ปฏิเสธ ได้ยินวาจาดั่งประกาศสิทธิ์ของต้วนหลิงเทียนคนตระกูลปาก็ได้แต่คลี่ยิ้มขื่นขมระทมใจออกมาตาละห้อย จังหวะนี้พวกมันยังมีทางเลือกอีกเหรอ ขอเพียงแค่ผู้ฝึกตนที่ทรงพลังดั่งทวยเทพเบื้องหน้าไม่ทำให้ตระกูลป้าของพวกมันต้องจบสิ้นไม่ว่าอีกฝ่ายต้องการให้พวกมันทำอะไรพวกมันก็ทำได้แค่กล้ำกลืนฝืนทนยอมรับอย่างไร้ปากเสียง ก่อนอื่นเลยข้าจะตั้งข้อจำกัดบางประการให้กับระดับสูงทุกคนของตระกูลปาร์คในห้องนี้ ทันใดนั้นต้วนหลิงเทียนพลันยกมือขึ้นก่อนที่ฝ่ามือจะปรากฏแสงสว่างเรืองรองออกมาทันใดนั้นปรากฏรังสีกระบี่ไร้สภาพที่เห็นได้ชัดดั่งเนื้อเน่าบนกระดูกผุพุ่งเข้าสู่กลางกระหม่อมของระดับสูงตระกูลปาร์คทุกคนในห้อง และพริบตาที่รังสีกระบี่ดังกล่าวพุ่งหายไปในกระหม่อมของทุกคนกับตาทุกคนก็เริ่มรู้สึกอื้ออึงและขยับร่างกายไม่ได้ราวถูกแช่แข็งไปไม่กี่ลมหายใจทำให้ทั้งหมดอดไม่ได้ที่จะบังเกิดความหวาดกลัวจับจิต พวกเจ้าคงสัมผัสกันได้แล้วว่ามีบางสิ่งพุ่งเข้าร่างไป มันก็คือข้อจำกัดที่ข้าผนึกลงในวิญญาณของพวกเจ้าและคนที่จะควบคุมข้อจำกัดของพวกเจ้าก็คือหลงเจิ้นกัว ผู้นำองค์กรจิตวิญญาณแห่งเหยียนหวงของประเทศจีนบนดาวโลก ขณะที่ทุกคนกลับมาขยับร่างกายกันได้แล้วต้วนหลิงเทียนก็กล่าวออกมาพลางผายมือไปทางหลงเจิ้นกัวค่อยพูดต่อว่า ข้อจำกัดที่ข้าผนึกไว้ในวิญญาณของพวกเจ้าภายในหนึ่งร้อยปีนี้ขอเพียงเขาต้องการเพียงหนึ่งความคิดพวกเจ้าก็จะตายทันที ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนพูดประโยคนี้ออกมาสีหน้าท่าทีของระดับสูงตระกูลปาก็เปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวอัปลักษณ์ถึงขีดสุด และพวกเจ้าเลิกฝันเรื่องจะใช้เทคโนโลยีของพวกเจ้าค้นหาและขจัดข้อจำกัดที่ข้าตั้งไว้เลยเพราะไม่เพียงแต่พวกเจ้าจะไม่มีวันหาเจอ แต่ยังเป็นการกระตุ้นให้ข้อจำกัดนั่นทำงานเมื่อข้อจำกัดนั่นทำงานพวกเจ้าก็ต้องตายอย่างไร้ทางช่วย ต้วนหลิงเทียนเอ่ยขึ้นอีกครั้งและขจัดความคิดในหัวของคนระดับสูงตระกูลปาร์คมากมายทิ้งไปทันที คุณชายผู้ยิ่งใหญ่ไม่ทราบว่าในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีหลังจากนี้ท่านคิดให้ตระกูลปาร์คของพวกเราทำอะไร ในฐานะผู้นำตระกูลใหญ่อย่างตระกูลปาร์คเรลินย่อมเข้าใจได้ทันทีว่าต้วนหลิงเทียนทำแบบนี้ไม่พ้นต้องคิดใช้ให้ตระกูลปาร์คของพวกมันทำอะไรบางอย่างให้ในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีแน่นอน ข้อจำกัดนั่นก็ไม่ต่างอะไรจากปลอกคออาคมหลักประกันว่าตระกูลปาร์คจะไม่ขัดขืน ข้าต้องการให้พวกเจ้ายกระดับเทคโนโลยีและอารยธรรมของประเทศจีนบนโลก ให้ก้าวขึ้นมาทัดเทียมกับตระกูลปาร์คของพวกเจ้าภายในหนึ่งร้อยปี และภายในร้อยปีข้าต้องการให้ประเทศจีนกลายเป็นขุมพลังใหญ่ขุมที่สิบเอ็ดของดาราจักรทางช้างเผือก เป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งเทียบได้กับตระกูลใหญ่ทั้งสิบรวมถึงตระกูลป้าของพวกเจ้า ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาเสียงเรียบ ฟืด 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 แทบจะพร้อมกันกับที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวจบคำหลงเจิ้นกัวกับขุนพลทั้งสิบอดไม่ได้ที่จะสูดอากาศเข้าลึกๆพวกมันไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าที่ต้วนหลิงเทียนทำทั้งหมดเพียงเพราะต้องการให้ประเทศจีนก้าวออกมาจากเวทีโลกทั้งระบบสุริยะเพื่อขึ้นสู่เวทีใหญ่ระดับดาราจักรทางช้างเผือก อีกทั้งยังหาหนทางทำให้ประเทศจีนกลายเป็นขุมพลังใหญ่ขุมที่สิบเอ็ดที่ไม่ได้ไปกว่าใครในดาราจักรทางช้างเผือก ถึงเรื่องนี้จะยากเย็นไม่เบา แต่ตระกูลป้าของพวกเราจะพยายามสุดกำลัง หลังจากที่ได้ฟังคำของต้วนหลิงเทียนแล้วผู้นำตระกูลอย่างเรลินก็นิ่งคิดไปน่าเครียดครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบรับออกมาฉะฉาน ตัวมันย่อมรู้ดีว่าเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนสั่งให้ทำมันยากเย็นขนาดไหน แต่ในเมื่อพวกมันไร้หนทางเลือกอื่น ก็จำต้องยอมรับและพยายามสุดใจขาดดิ้นเท่านั้น เว้นเสียแต่มันจะยอมตายและระดับสูงของตระกูลทั้งหมดก็ยอมตายเหมือนมัน แค่นี้ก็พอ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับเบาๆจากนั้นค่อยหันไปมองหลงเจิ้นกัวและพูดว่าครูฝึกหลงท่านกับทุกคนอยู่ที่นี่เพื่อหารือรายละเอียดกับพวกมันก่อนแล้วกัน และหากนัดหมายดำเนินการกันได้แล้ว ค่อยให้พวกมันพากลับไปโลก ด้วยความเร็วของเรือระดับเหนือชั้นที่พวกมันมีจะพาทุกคนกลับไปที่โลกก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่วันเท่านั้น ได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนคนตระกูลป่าครอบครอบอดไม่ได้ที่จะหน้าสั่น นั่นมันเรือรบระดับเหนือชั้นนะ แต่ตอนนี้พอฟังคำพูดของผู้ฝึกตนคนนี้ทำไมพวกมันรู้สึกว่าเรือรบที่ดีที่สุดเท่าที่พวกมันมีเป็นได้แค่ยานขนส่ง หลิงเทียนขอบคุณทุกสิ่งที่เธอทำเพื่อประเทศของเรา หลงเจิ้นกัวพลันลุกขึ้นมายืนตัวตรงก่อนที่จะทำวันทยหัตถ์เพื่อแสดงความเคารพต่อต้วนหลิงเทียน พร้อมกันนั้นด้านขุนพลทั้งสิบของหลงเจิ้นกัวก็ลุกขึ้นตะเบะให้ต้วนหลิงเทียนเช่นกัน เรียกว่าสายตาที่ใช้มองต้วนหลิงเทียนตอนนี้ไม่เพียงนับถือเลื่อมใสยังเต็มไปด้วยความเคารพหมดใจ ก่อนหน้าเอาแค่ต้วนหลิงเทียนใช้พลังทำให้พวกมันเดินทางท่องอวกาศได้ทั้งตัวเปล่าพวกมันก็ตกใจกับความสามารถของต้วนหลิงเทียนมากแล้ว แต่ต่อมาพวกมันค่อยได้รู้ว่า สิ่งนั้นเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเล็กๆของต้วนหลิงเทียนเท่านั้น ตระกูลปาร์คหนึ่งในสิบตระกูลใหญ่ของดาราจักรทางช้างเผือกถึงแม้จะใช้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดอย่างเรือรบระดับเหนือชั้นแต่ต่อหน้าต้วนหลิงเทียนกลับไม่ต่างอะไรจากของเด็กเล่นกองแกง ต้องทราบด้วยว่านั่นคือไพ่ตายของหนึ่งในตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของดาราจักรทางช้างเผือกเรือรบระดับเหนือชั้นไม่ใช่เรือแจวกิ๊กกอก กล่าวอีกอย่างได้ว่า ด้วยความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนตอนนี้คิดจะยึดครองทั้งดาราจากทางช้างเผือกก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายนัก ครูฝึกหลง ผมเองก็เป็นคนจีนเหมือนกัน หลังจากที่ยิ้มกล่าวกับครูฝึกหลงแล้วต้วนหลิงเทียนก็หันไปชวนถังเซี่ยวเซี่ยวก่อนที่จะเหินร่างจากไปโดยไม่สิ้นเปลืองคำอำลาใดๆให้มากความ ทั้งคู่เมื่อออกจากตระกูลป้าก็พุ่งออกจากดาวลิเซอร์ทันที ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้ายามนี้คิดบีบบังคับสิบตระกูลใหญ่ของดาราจักรทางช้างเผือกให้ยอมจำนนต่อประเทศจีนบนโลกเลยก็ได้นี่นาแล้วไฉนเจ้าต้องถึงทำให้เรื่องมันยุ่งยากอย่างให้ตระกูลปากใช้เวลาร้อยปีสนับสนุนประเทศจีนของเจ้าจนเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของดาราจักรทางช้างเผือกเช่นนี้ด้วย หลังออกจากดาวลิเซอร์แล้วถังเซี่ยวเซี่ยวก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวถามออกมา เพราะในความคิดของนาง ความความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนตอนนี้คิดให้ประเทศจีนของโลกครอบครองทั้งดาราจักรทางช้างเผือกก็เป็นเรื่องราวอันง่ายดายนัก ก็ใช่หากข้าใช้กำลังบีบคั้นก็ทำให้ประเทศจีนของข้าเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในดาราจักรทางช้างเผือกก็ได้ง่ายๆแต่หลังจากนั้นล่ะ ได้ยินคำถามของถังเซี่ยวเซี่ยวต้วนหลิงเทียนพลางส่ายหัวไปมาเบาๆจิตใจคนเราล้วนเต็มไปด้วยความโลภและไม่รู้จักพอ หากประเทศจีนของโลกครอบครองดาราจักรทางช้างเผือกได้แล้วไม่พ้นต้องขวนขวายหาวิธีขยายอำนาจออกไปยังดาราจักรใกล้เคียงแน่นอน เพราะอย่างไรขึ้นชื่อว่าทรัพยากรไม่มีใครรังเกียจเรื่องที่จะมีมากขึ้น ข้าสามารถบีบบังคับให้ดาราจักรทางช้างเผือกยอมจำนนต่อประเทศจีนของโลกได้แต่ข้าจะทำให้ทุกดาราจักรในระนาบเหยียนหวงยอมจำนนได้หรือและต่อให้ข้าจะทำได้จริงๆข้าก็ไม่มีเวลามากพอที่จะทำอะไรแบบนั้น ต้วนหลิงเทียนกล่าวสืบต่อเช่นนั้นแล้วมีแต่ทำแบบนี้ถึงจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ด้วยวิธีนี้ไม่เพียงทำให้ประเทศจีนบนโลกค่อยๆวางหลักฐานจนกลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจของดาราจากทางช้างเผือกอ แต่ยังทำให้ประเทศอื่นบนโลกบังเกิดความกดดันและพยายามขวนขวายที่จะไล่ตามจีนให้ทัน สุดท้ายไม่เพียงแต่จีนเท่านั้น แต่ทั้งโลกก็จะค่อยๆก้าวหน้าขึ้นทีละก้าวๆอย่างมั่นคงต่อจากนั้นเรื่องที่จะบุกเบิกไปดาราจากอื่นหรือไม่ ก็ต้องดูว่าสามารถก้าวข้ามดาราจากทางช้างเผือกได้หรือไม่เสียก่อน แบบนี้เจ้าว่ามันยังไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดอีกหรือ ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมายืดยาวจบคำค่อยหันไปมองถามถังเซี่ยวเซี่ยวด้วยรอยยิ้ม อื้อทำแบบที่เจ้าว่าก็ดีกว่าจริงๆได้ยินคำอธิบายของต้วนหลิงเทียนถังเซี่ยวเซี่ยวก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ แต่ว่า หลังจากนั้นคล้ายนึกอะไรได้ถังเซี่ยวเซี่ยวพลันกล่าวถามออกมาด้วยความสงสัยเจ้าทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าครูฝึกหลงของเจ้าจะบังเกิดความรู้สึกน้อยใจหรือไรเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ได้เห็นพลับเงาความแข็งแกร่งของเจ้ากับตาว่ามากพอจะยึดครองดาราจากทางช้างเผือกได้ง่ายๆและสามารถช่วยจีนให้เป็นเจ้าปกครองสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวของดาราจักรทางช้างเผือกได้ทันทีที่ต้องการ เจ้าก็เป็นคนพูดไว้เองนี่ว่าใจคนเรามากล้นไปด้วยความโลภไม่รู้จักพอ ถังเซี่ยวเซี่ยวกล่าว ไม่เป็นแบบนั้นแน่นอน ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวครูฝึกหลงเป็นคนยังไงข้ารู้ดี ท่านเป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีใช้ชีวิตสมถะและมีความสุขกับเรื่องเรียบง่าย อีกทั้งด้วยวิสัยทัศน์ของครูฝึกหลง ข้าเชื่อว่าท่านสมควรล่วงรู้จะน่าวตั้งแต่ที่ข้ากล่าวเงื่อนไขแบบนี้ออกไปกับคนของตระกูลปาร์คด้วยซ้ำ เจ้าหมายความว่าเขาล่วงรู้ว่าเจ้าหวังดีแต่แรกเลย ถังเซี่ยวเซี่ยวประหลาดใจเล็กน้อย ใช่ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า และความจริงก็พิสูจน์ว่าสิ่งที่ต้วนหลิงเทียนคิดมันไม่ผิดแม้แต่น้อย เพราะหลังจากที่เขากับถังเซี่ยวเซี่ยวจากไปด้านหลงเจิ้นกัวรวมถึงขุนพลทั้งสิบก็ได้ถูกคนของตระกูลปาร์คจัดหาที่พักให้โดยมอบปราสาทย่อยอันหรูหราไปเลยทั้งหลังหมายให้ทั้งหมดพักผ่อนก่อนค่อยคุยเรื่องต่างๆกันพรุ่งนี้ อย่างไรก็ตามหลงเจิ้นกัวกับขุนพลทั้งสิบไม่รีบพักผ่อนแต่อย่างใด ขุนพลทั้งสิบและหลงเจิ้นกัวได้มารวมตัวกันในห้องโถงกลางของปราสาท หัวหน้าด้วยพลังของรุ่นพี่หลิงเทียนอดีตหมาป่าโลหิตตอนนี้ถึงจะช่วยให้จีนยึดครองทั้งดาราจากทางช้างเผือกเลยทันทีก็ไม่ใช่เรื่องยากนี่นา แล้วทำไมรุ่นพี่เขาไม่ทำแบบนั้นไปเลยล่ะครับ หนึ่งในเหล่าขุนพลทั้งสิบของหลงเจิ้นกัวที่ประจักษ์พลังอำนาจดั่งทวยเทพของต้วนหลิงเทียนแล้วอดไม่ได้ที่จะถามเรื่องนี้กับหลงเจิ้นกัวด้วยความสงสัย ทันใดนั้นคนอื่นๆที่เหลืออีกเก้าคนก็หันไปมองหลงเจิ้นกัวเพื่อรอฟังคำตอบด้วยเหมือนกัน ฮึม หลงเจิ้นกัวพ่นลมสบถเสียงเย็นกล่าวว่ามีประโยคดีๆที่บรรพบุรุษพวกเรากล่าวไว้รู้จักพอเป็นหนทางแห่งความสุขเจ้าหนูหลิงเทียนจัดการเรื่องให้พวกเราเช่นนี้ถือว่าเป็นความกรุณาอันล้นพ้นต่อประเทศจีนเราอย่างหาที่สุดมิได้แล้ว พวกเธอไม่เพียงไม่เข้าใจเหตุผล แต่ยังกล้าเรียกร้องเจ้าหนูนั่นอย่างไม่รู้จักพออีก ใช้ได้ที่ไหน ขอโทษครับค่ะ ทั้งสิบคนได้แต่ก้มหน้าไปด้วยท่าทีสลด ฮึมแล้วนี่อย่าบอกนะว่าพวกเธอมองไม่ออกจริงๆว่าที่เจ้าหนูหลิงเทียนนั่นแบบนี้ทั้งหมดเขาทำไปเพราะหวังผลระยาว หลังจากนั้นหลงเจิ้นกัวก็เริ่มพูดร่ายยาวออกมาทำนองเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนบอกถังเซี่ยวเซี่ยวไม่ผิดเพี้ยน ว่าแต่ข้อจำกัดที่เจ้าใช้ใส่พวกตระกูลปาร์คนั่นมันอะไรกันแน่ทำไมข้าไม่เห็นสัมผัสได้ถึงพลังอาคมอะไรเลยล่ะ หลังออกจากกลุ่มดาวที่มีดาวลีเซอร์แล้วถังเซี่ยวเซี่ยวก็เอ่ยถามต้วนหลิงเทียนออกมาด้วยความสงสัย เพราะนางไม่เข้าใจจริงๆว่าข้อจำกัด ก่อนหน้าที่ต้วนหลิงเทียนใช้กับตระกูลปาร์คมันคืออะไรกันแน่ มีข้อจำกัดอะไรที่ไหนล่ะข้าแค่ใช้ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆหลอกพวกมันเท่านั้นล่ะ ต้วนหลิงเทียนคลี่ยิ้มออกมาเพราะเขาไม่ได้ตั้งข้อจำกัดอะไรอย่างที่ว่าเลย เจ้า ได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนถังเซี่ยวเซี่ยวถึงกับพูดอะไรไม่ออกเจ้าไม่กลัวพวกมันรู้เรื่องนี้แล้ว พวกมันจะเลิกให้ความช่วยเหลือเรื่องผลักดันประเทศจีน ประเทศบ้านเกิดของเจ้าบนโลกให้เจริญก้าวหน้าขึ้นมาทัดเทียมพวกมันหรือไร แล้วเจ้าคิดว่าพวกมันจะกล้าเสี่ยงเอาชีวิตตัวเองและทั้งตระกูลเป็นเดิมพัน เพื่อพิสูจน์หาคำตอบเรื่องนี้หรือเปล่าล่ะ ต้วนหลิงเทียนย้อนถาม ขณะที่ย้อนถามน้ำเสียงยังเต็มไปด้วยความมั่นใจถึงขีดสุด พอถึงเซี่ยวเซี่ยวได้ยินก็ถึงกับนิ่งไปทันที เพราะนางลองแทนตัวเองเป็นระดับสูงของตระกูลปาร์คดูนางก็พบว่าเรื่องนี้ยากจะหาคำตอบจริงๆและนางก็ไม่กล้าเสี่ยงเพื่อพิสูจน์ด้วยเพราะราคาที่ต้องจ่ายมันสูงเกินไป แล้วตอนนี้พวกเราจะไปไหนกันต่อหรือ ถังเซี่ยวเซี่ยวกล่าวถาม ข้าว่าจะกลับไปยังโลกเพื่อรำลึกความหลังสักสองถึงสามวัน จากนั้นค่อยกลับไปยังระนาบเซียนและหากข้าสสางเรื่องราวในระนาบเซียนหมดแล้วแต่ยังเหลือเวลาอยู่ข้าว่าจะเดินทางไปยังระนาบเหยียนหวงอีกครั้งเพื่อไปวังเซียนหยวน ต้วนหลิงเทียนตอบ เขายังไม่ลืมคำเชิญของเซียนอมตะเสพลเก้าทันเซียนหยวนจือของวังเซียนหยวนยิ่งไม่ลืมว่าสหายอันดีของเขาอย่างซูหลี่ก็จะไปวังเซียนหยวนหลังออกจากแดนลับต่างสวรรค์ หากเป็นไปได้เขาก็อยากจะเจอกับซูหลี่อีกครั้งก่อนที่จะต้องขึ้นไปยังระนาบเทวโลก ในตอนนี้ครอบครัวญาติทั้งมิตรสหายของเขาถูกพรากไปแทบหมดสิ้นเขาจึงทนุถนอมซูหลี่หนึ่งในสหายสนิทที่เหลืออยู่ไม่กี่คนในระนาบโลกียะ ข้าเองก็ว่างอยู่พอดีแถมไม่รู้จะไปไหนด้วยงั้นให้ข้าไปเที่ยวระนาบเซียนของเจ้าด้วยคนนะ ถังเซี่ยวเซี่ยวกล่าว เอาสิ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกับถังเซี่ยวเซี่ยวเดินทางมาถึงระบบสุริยะอันมีโลกอยู่และมาถึงครึ่งทางก่อนที่จะถึงโลก เปรีย ในความว่างเปล่าเบื้องหน้าท่ามกลางห้วงอวกาศอยู่ดีๆพลันบังเกิดเสียงฉีกขาดทั้งปรากฏรอยแยกมิติหนึ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ต้วนหลิงเทียนกับถังเซี่ยวเซี่ยวถึงกับต้องหยุดร่างลงทันที และเมื่อหยุดร่างลงแล้วไม่ว่าทั้งคู่จะหันมองไปที่ใดก็ไม่พบต้นตอที่จะสร้างรอยแยกมิติเบื้องหน้าได้เลย อีกทั้งรอยแยกมิติที่ว่าเมื่อฉีกเปิดแล้วมันก็ค่อยๆฉีกเปิดกว้างและทางออกราวกับประตูบานหนึ่งที่กำลังเปิดออก เจ้าหน้าหรือตอเต่าไม้โทวแหวนนอนหนูหลิงเทียน หลังจากที่รอยแยกมิติฉีกกว้างออกราวประตูพลันมีเสียงเยียบเย็นหนึ่งดังเล็ดลอดออกมาจากห้วงแห่งความมืดมิดท่ามกลางรอยแยกดังกล่าว หลังจากนั้นภายใต้สายตาอันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกทั้งหวาดกลัวของต้วนหลิงเทียนกับถังเซี่ยวเซี่ยว พลันปรากฏร่างร่างหนึ่งค่อยๆเยื้องย่างออกมาจากรอยแยกมิติกลางห้วงอวกาศออกมาปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าพวกเขา เป็นชายวัยกลางคนที่มีรูปร่างค่อนไปทางผอมหน้าตาและดูธรรมดาธรรมดายากจะหาตัวได้พบเมื่อมันปะปนอยู่ท่ามกลางฝูงชน หากทว่าสองตาที่ทอประกายสีครามนั่นกลับทำให้ต้วนหลิงเทียนกับถังเซี่ยวเซี่ยวบังเกิดอาการขนลุกขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้วนหลิงเทียน เพราะตอนนี้สายตาของชายวัยกลางคนดังกล่าว กำลังจับจ้องมองมาที่ต้วนหลิงเทียนเขม็ง เจ้าเจ้าเป็นใคร เมื่อได้ยินชายวัยกลางคนร่างผอมเรียกชื่อตัวเองออกมาสีหน้าท่าทีต้วนหลิงเทียนก็เปลี่ยนเป็นจริงจังทันที เพราะตอนนี้เขาตระหนักได้ว่าที่ดีไม่มาที่มาไม่ดี ยิ่งไปกว่านั้นวิธีการที่อีกฝ่ายใช้ในการปรากฏตัวเป็นอะไรที่อยู่เหนือสามัญสำนึกของเขาไปแล้ว เพราะตั้งแต่ตอนที่ได้ยินเสียงของชายวัยกลางคนดังขึ้นครั้งแรกต้วนหลิงเทียนก็ได้แผ่สำนึกเทวะออกไปตรวจสอบโดยรอบทันทีแต่เขาพลันพบว่า แถวนี้ไม่มีระนาบเทียม เช่นนั้นการฉีกเปิดมิติออกมาปรากฏตัวของชายวัยกลางคนตรงหน้าไม่ใช่ฉีกเปิดมิติกลับออกมาจากระนาบเทียมแต่มันมาจากระนาบอื่น กระทั่งตัวตนระดับต้าหลัวจินเซียนก็ไม่น่าจะทำเรื่องอะไรแบบนี้ได้ไม่ใช่หรือไง ใจต้วนหลิงเทียนเริ่มสั่นไหวเต้นไปไม่เป็นจังหวะ จะอย่างไรเจ้าก็กำลังจะกลายเป็นคนตายอยู่แล้ว ถ้างั้นข้าจะสงเคราะห์บอกให้เจ้ารู้ก่อนตาย นายน้อยชิงเหยียนส่งข้ามาฆ่าเจ้า ชายวัยกลางคนร่างผอมมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาเฉยเมยไร้ความรู้สึกใดๆทำราวกับมันกำลังมองคนตาย